ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 1 ธันวาคม 2568 มื้อนี้แอดเดินทางไปต่างจังหวัด เพิ่งกลับมาถึงบ้านค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย ถ้าบ่ได้เดินทางนี่ แอดจะได้ถืกเลขลาวสามตัว เพราะว่าเลขของแอดน่ะ 05 เน้น 05 เลยนะคะ ชุดสามตัวแอดผันไปจับแค่ 205 บัดมาเบิ่งตอนบ่าย ตอนค่ำ บ่แม่นตอนบ่ายประมาณ 5-6 โมงแล้ว เฮ้า มันมีหนึ่ง มันต้องหนึ่งอะไร ก็เลยมาจับเป็น 7105 8105 โอ้ย เสียดายท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้บอกพ่อแม่พี่น้องเฮาหลายไปกว่านี้ เพราะว่านั่งในรถไปกับหมู่ เพื่อนทำฟาร์มอยู่หนองคายนะคะ อยู่ทางบึง อยู่ทางหยังก็ล่ะ อยู่ทางหนองคาย ก็เลยไปเมืองฟาร์มหมู่ บ่ได้ไปเมืองประสบการณ์ ไปเมืองไปเที่ยว ไปเที่ยวเล่นซื่อๆนะคะ เป็นหมู่ เพราะว่าหมู่เพิ่นไปประกาศขายดินขายที่หยังพร้อมนะคะ แอดก็เลยไปเป็นหมู่ ก็เลยเป็นอิหยังที่แบบ ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาก็อยากไปเมืองหมู่เมืองพวก เป็นหมู่เดียวกันตั้งแต่น้อยๆมาจนเรียนหนังสือมาฮอดประถม แล้วก็แยกทางกันไป เรียนไผเรียนมันอิหยังประมาณนี้ จนประสบความสำเร็จจนใหญ่จนเฒ่า จั่งได้มาคุยกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้พบปะท่านผู้ชมเท่าที่ควร แต่ว่าก็เป็นระยะระยะ เพราะว่าช่วงไปฝั่งโขงฝั่งหยังแอดก็ได้ลงตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชมอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งนำกันว่าตัวเลขแนวทางสำนักใดเข้าแน่นะคะ ที่แน่ๆของเจ๊นางเข้า 05 เอานี่แม่ป้อ แม่ป้อคักอีหลี เข้าตัวรูดตัววิ่งทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วก็ตัวจับคู่เพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง โอ้ แม่ป้อบ่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะ แม่ป้อมาแรงนะ บอกไว้ก่อน แม่ป้อมาแรง เดี๋ยวแอดจะลงต่อเลยเนาะค่ะเนาะ แอดมาฮอด 3 ทุ่มนะคะ แอดมาฮอด 3 ทุ่ม ฟ้าวไปอาบน้ำอาบใน ฟ้าวมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องเฮานี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาแม่ป้อเข้าบนเข้าล่างแล้วนะคะ ต่อไป ปู่ 07 ปู่ 07 กับเข้ามึงดู เข้าเทิงตัวรูดตัววิ่ง เข้าเทิงตัวเจาะ นี่ 05 มึงดู โอ้ ปู่ 07 ก็บ่ธรรมดานะคะ ปู่ 07 ปู่ 07 นะคะ ต่อไป เจ๊นางก็บ่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงดู เจ๊นางก็บ่ธรรมดา ต่อไปตาอย่ากระพริบนะคะ ตาอย่ากระพริบ เจ๊นางมีของดีนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนต้องตาม แล้วก็ต้องแชร์ออกไปให้แอดพร้อมเด้อค่ะเด้อ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮามามีโชคนำกัน เข้าเต็มๆนะคะ เฉียด ท่านผู้ชมดู 105 มาฮู้จักเลขวางตอนบ่าย 1 ดูอีก แอดเขียนไว้ให้ บ่แม่นอัน โอ้ย เจ๊นางอย่ามาเว้าหลังออกนี่ เห็นบ่ แอดเขียนไว้ 8105 7105 มันออก 4105 โอ้ย มึงดู นี่ เสียดายนะคะ ถูกสามตัวแต่ไม่ได้ถูกสี่ตัวนะคะ เอา บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปต่อ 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 แอดมีกำลังใจนะคะ พ่อแม่พี่น้องเฮาทักทายมาให้ขวัญกำลังใจ แอดก็สมองเล่นปื๊ดเล่นปื๊ดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน โปรดติดตามเจ๊นางไว้นะคะ และทีมงานของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของแม่มารวย มึงดูแม่มารวยบ่ธรรมดา งวดที่แล้วก็เข้า 16 งวดนี้เข้าบนเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงดูตัวรูดตัววิ่งก็เข้า เที่ยวก่อนตัวรูดตัววิ่งก็เข้า 1 เที่ยวนี้ตัวรูดตัววิ่งเข้า 0 เลขที่เข้าก็คือ 05 แอดว่าอยู่มันชนกันหลายสำนัก เจ๊นางก็ 05 แม่ปอก็ 05 แม่มารวยก็ 05 โอ้ย ท่านผู้ชม ปู่ 07 ก็มา 05 อีก แอดนี่มั่นใจแฮง โอ้ย 05 คักๆ เด้อว่า แต่ก็บ่ได้หลายดอกนะคะ อ้าว ต่อไปของพ่อพรหม มึงดูค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ่อพรหมเข้าบนเข้าล่าง นี่เห็นบ่ พ่อพรหมเข้าบนเข้าล่าง ตัวรูดตัววิ่งเข้าที่ 5 เข้าบนเข้าล่างนะคะ ชุดจับคู่นี่เห็นบ่ นี่เข้า 05 โอ้ย พ่อพรหม สูตรนี้พ่อพรหมใส่ได้อีหลี แน่นอน แน่นอน สูตรนี้พ่อพรหมแน่นอนอีหลี เอา มีแค่นี้ มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ มีแค่นี้ เอา สำหรับคลิปนี้เข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าห้าสำนัก สำนักที่เข้าบนล่างคือของแม่ปอกับของพ่อพรหม เข้าบนล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ คลิปต่อไปท่านผู้ชมกดรอไว้เลยนะคะ กดอย่าลืมแชร์ออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แชร์ให้แอดแหน่เด้อ แชร์ให้แอดเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้แอดได้เป็นช่องใหญ่นำหมู่แหน่นะคะ ได้มีประชากรเข้ามามื้อละนิดละหน่อยก็ยังดีนะคะ จะได้แบ่งปันแนวทาง ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาได้มีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพบกันหลังหวยออก แล้วก็มาดูว่าสำนักใดเข้า สำนักไหนหลุดนะคะ สำนักใดเข้าสิเป็นข้อมูลในการติดตามต่อไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตัวเลขแนวทางของเจ๊นาง เดี๋ยวเจ๊นาง ไปจัดก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันต้องวิเคราะห์ มันต้องเปรียบเทียบหลายๆสูตรนะคะ แล้วค่อยออกมาเป็นตัวเลขแนวทางที่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเฮามีโชคกันเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แอดขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ